ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมยอดชายเกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาช่วยประชาสัมพันธ์ของเพจ NEOS Ch นะครับ ก็ เขาแข่งหนึ่งหนึ่งกันนะครับ เป็นโหมดเป็นแข่งหนึ่งหนึ่งในโหมดห้าห้านะครับ ก็แข่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ได้รับเงินรางวัลไปด้วยนะครับ ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับ ก็ เพจนี้ผมเป็นแอดมินอยู่นะฮะ แล้วก็กติกาเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับสำหรับใครที่อยากจะแข่งงานหน้าอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะใช้กติกาเดิมทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนแค่แบบกฎเล็กๆน้อยๆนั่นเองครับ ก็มาดูที่กติกาในเกมกันเลยนะครับ มาดูกันที่ข้อแรกนะครับ เวลาการแข่งขันต่อเกมคือ สิบ นาทีนะครับ ถ้าเริ่มแข่ง สิบ ทุ่มหนึ่งเนี่ยจะสิ้นสุดในเวลาทุ่ม สิบ นาทีนั่นเองครับ ก็อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนข้อที่สองเนี่ยก็คือหากคู่แข่งไม่มาภายใน ห้า นาทีหลังจากประกาศเริ่มแข่งเนี่ยก็จะดำเนินการตัดสิทธิ์แล้วก็ให้ฝ่ายชนะบายทันทีนะครับ แล้วก็ข้อที่สามผลแพ้ชนะนี่ก็คือหากมีฝั่งไหนสามารถสังหารฝั่งตรงข้ามได้ครบสามตัวนะหรือสามารถทำลายป้อมที่สองในการในเลนกลางได้ก่อนนะครับเจ้าก็ฝั่งนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะทันทีนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือห้ามสังหารคีปป่านะครับ แต่เราสามารถทำการโจมตีได้ สมมติเราจะเอ่อออกไอเทมดูดเลือดมาอะไรอย่างนี้เราจะโจมตีได้ครับ แต่ห้ามฆ่าทันทีถ้าฆ่าก็คือโดนฟาวไปนะครับ ข้อที่ห้าก็คือเอ่อไม่มี creep เลนบนเลนล่างก็คือเราไม่สามารถขึ้นไปตี creep เลนอื่นได้นั่นเองครับ ต่อไปก็คือข้อที่หกนะครับ ก็คือเราสามารถซ่อนในพุ่มหญ้าได้ทุกพุ่มเลยนะครับในเกมนะ แล้วก็ข้อที่เจ็ดสามารถใช้ Challenger Skill รูนพลังแฝงได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ข้อที่แปดก็คือหากครบเวลา สิบ นาทีเนี่ย เอ่อแล้วเราไม่ไม่เจออ่าหาผู้ชนะไม่ได้นะครับ หาผู้ชนะไม่ได้เราก็จะตัดสินด้วยการ ดูเงินนะครับ ว่าใครมากกว่าในเวลานั้นๆนะครับ ในเวลาครบ สิบ นาทีเลยนะ แล้วก็ข้อที่เก้าเนี่ย หากหลุดจากเกมนะฮะก็ให้รีบทำการเชื่อมต่อนะครับ หากไม่สามารถทำได้เนี่ยก็จะปรับแพ้แล้วก็ให้ฝั่งชนะทันทีนะครับ แล้วก็ข้อที่สิบก็คือเมื่อครบเงื่อนไขในการชนะแล้ว แต่ยังไม่ถึงเวลา ห้า นาทีนะครับ ให้แคปจอบันทึกผลเอาไว้นะครับ เพื่อส่งให้มากรรมการนะครับ แล้วก็ในตลอดการแข่งขันอนุญาตได้ใช้ตัวละครเพียงตัวเดียวก็คือยอนนั่นเองครับ ก็อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนเป็นแต่ละงานนะเนาะ แล้วก็ข้อที่สิบสองครับหากมีปัญหาให้เรียกกรรมการและตัดสินของกรรมการผลผลการตัดสินของกรรมการเนี่ยถือว่าเป็นที่ที่สิ้นสุดนะครับ ก็คือไม่มีต่อจากนี้แล้วนะ ก็คือจะต่อรองอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ข้อควรระวังเนี่ยก็คือเพื่อเป็นประโยชน์ก่อต่อตัวเองนะครับ ก็คือควรอัดคลิปไว้ระหว่างระหว่างที่เราเล่นนะครับ เพื่อส่งให้กรรมการในการพิจารณาสมมติเราโดนโกงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ทุกคนดูนะครับ เป็นตัวอย่างว่าเราจะเล่นหนึ่งหนึ่งกันแบบไหนนะครับ ก็เป็นคู่ คู่ชิงแล้วกันนะครับ เป็นคู่ชิงนะครับ เป็นคลิป การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะครับ ว่าจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ก็นี่ก็จะเป็นคู่ชิงของภายในงานนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเร่งคลิปนะ เพื่อไม่ให้แบบคลิปมันดูช้าเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่เร่งจนเร็วเกินไปนะครับ ให้อยู่ในระดับที่ดูได้นะครับ
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That is why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because reality is finally better than you like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That is why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because reality is finally better than dreams. Everything I do, baby, you know that it's all for you. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because reality is finally better than dreams.
Rising up like phoenixes, been tired of pushed down to ground. Speaking my heart like it really is, 'cause I can't take another no. I see, I like, I go, I get, no one can hold me back. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I get now. I got my lows, I got my highs, moving on close to my goal. Time is now, place is here to rise, filling the holes of my soul. I see, I like, I go, I get, no one can hold me back. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I get now. Rising up like phoenixes. Mm. Speaking my heart like it really is. No. I see, I like, I go, I get, go, I get, no one can hold me.
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่ชิงวันนี้นะครับของงานนี้นะ ก็ ตึงพอสมควรนะครับ คิดว่านะตึงพอสมควรนะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากลงงานแบบนี้เนี่ย ก็รอดูติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นแข่งตัวอะไรหรือจะแข่งเป็นทีมไหมอะไรอย่างนี้นะฮะก็ไปติดตามในเพจได้เลยนะครับ ในเพจ NEOS Ch นะครับผมก็ขออภัยสำหรับท่านที่อยากดูคลิป Florentino นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะอัพคลิป Florentino ละ นะครับผม ก็สำหรับ patch ใหม่ก็ค่อนข้างเล่นสนุกพอสมควรนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับผม แล้วก็วันนี้เนี่ยลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ